มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือน สี่สิบเก้า จังหวัดระวังอันตราย ฝนเพิ่มขึ้น และมีลมแรง เตือน สี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ยังคงมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีลมกระโชกแรงนะคะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงที่ยังคงเกิดขึ้นในช่วงนี้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ